เป็นพิซซ่า
เป็นพิซซ่า พิซซ่าอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
มันเย็น
อ๋อ มันเย็น พพิซซ่าอร่อยไหมครับ
พิซซ่าเอาหอย
อยากกินไหมครับ
อยากกิน
นิตันอยาก
เอาไข่หุ้ม
ไม่ใช่เอาไปอบลูก เอาไปเข้าเตาครับ
ทำไมเข้าเขา
อืม เตาอบ เตาอบลูก ไหนเตาอบอ่ะ เอาเอาเข้าเตาอบใต้โต๊ะอ่ะ ใต้โต๊ะ อ๋อ อบนานไหมครับ
หรือเอาให้
อบกี่นาที รอมันสุก อบกี่นาทีครับ
หรือเอาให้
อบกี่นาทีดีครับอ่ะสุกยังลูก
แล้ว
สุกแล้วเหรอ ไหนมาม่ากินชิ้นหนึ่งสิครับ มาหยิบมาทั้งถาดเลยลูก
ร้อนร้อน
ร้อน เอามาวางตรงนี้มา ร้อนเหรอลูก อ่ะให้มาม่าชิ้นหนึ่งสิครับ มาม่าอยากกินพิซซ่าครับ โอ้ อ้าวยำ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 อร่อยจังเลยครับ
พิซซ่า
อืม อันนี้หน้าอะไรครับ อันนี้อะไรเหลืองเหลือง
อาหงมัง
ขนมปังหน้าอะไร สับปะรด
รสสับปะรด
อ่า แล้วก็มีอะไรด้วย
ชี
ชีส แล้วอะไรแดง
สซอสมะเขือเทศ
ๆอ่า ซอสมะเขือเทศเหรอคะ